เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายม็อกนามสมมุติ พยานลุงพล ในฐานะชาวบ้านในพื้นที่ เปิดเผยเกี่ยวกับข้อสงสัย เรื่องไฟส่องกบดับ ว่าปกติชาวบ้านจะใช้ไฟส่องกบสองตัว คือแบบปรับระดับความสว่างได้ กับปรับระดับความสว่างไม่ได้ โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านกกอกจะใช้แบบปรับระดับความสว่างได้ เนื่องจากกระทัดรัด ประหยัดแบตเตอรี่ และใช้ส่องสว่างเวลาออกไปกรีดยาง หรือทำสวนกลางคืน ส่วนใหญ่ถ้าหากไม่ใช่กลุ่มที่ออกไปส่องกบ หรือหาสัตว์ตอนกลางคืน ก็จะไม่ใช้ไฟส่องกบ แบบสว่างที่ปรับระดับไม่ได้ ดังนั้นคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่จึงใช้แบบปรับระดับได้แล้วมีขนาดเล็กกระทัดรัด นายม็อกบอกว่าสิ่งที่ตนออกมาพูด หรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นเพราะว่าตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้ไฟส่องกบเพื่อขึ้นเขาภูเหล็กไฟ โดยหากใช้ไฟส่องกบที่มีความสว่างปรับระดับไม่ได้ หากขึ้นไปบนเขาแล้ว มองจากภายในหมู่บ้านขึ้นไป โดยเฉพาะช่วงกลางคืนก็จะค่อนข้างมืด แล้วสามารถมองเห็นแสงไฟ ที่ส่งบนยอดไม้ แสงไฟที่ส่องไปมา ทำให้รู้ว่าจุดขึ้นเขาเดินไปถึงบริเวณจุดใด แต่ถ้าหากมีการใช้ไฟส่องกบ แบบปรับระดับได้ จะทำให้แสงไฟไม่สะท้อน หรือส่องขึ้นไปที่ยอดไม้ จึงยากที่จะมองว่ามีคนอยู่บนเขาภูเหล็กไฟหรือไม่ ประกอบกับส่วนตัวยังตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องไฟส่องกบดับ หากเป็นชาวบ้านส่วนใหญ่ ที่แบตเตอรี่เสื่อม หรือลืมชาร์จแบตก่อนที่จะออกไปใช้งาน แบตเตอรี่ไฟส่องกบจะใช้ได้อย่างต่ำ สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นจะค่อยๆลดแสงลงอัตโนมัติ แต่จะไม่ดับวูบไปเลยทีเดียว ฉะนั้นหากอ้างว่าไฟส่องกบหมด จึงเป็นไปไม่ได้ สำหรับอุปกรณ์เหล่านี้ ดังนั้นถ้าหากมีคนร้ายแอบขึ้นไปในช่วงกลางคืน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะถ้าหากใช้วิธีการปรับระดับแสงไฟ ที่ไฟส่องกบ หรือส่องลงพื้นแทนการติดบนหัว และสาดไปมา ก็จะไม่เป็นพิรุธ ทำให้ชาวบ้านพบว่า มีใครอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ อย่างไรก็ตามนายม็อกยืนยันว่าถ้าหากเป็นตนขึ้นไปติดอยู่บนภูเหล็กไฟ แล้วเกิดไฟส่องกบหมดขึ้นมาจริงก็จะต้องนั่งรอจนกว่าสว่าง พอที่จะเห็นทางจึงจะเดินทางต่อลงมาข้างล่างได้ แต่จะไม่ใช่ความมืดในการเดินทางเพื่อกลับสู่หมู่บ้าน ถึงแม้จะมีความชำนาญทางก็ตาม แต่เรื่องของอุปสรรคเกี่ยวกับก้อนหิน หรือสัตว์มีพิษระหว่างทางก็จะมองไม่เห็น ดังนั้นเชื่อว่าคนที่มีความชำนาญทางมากน้อยเพียงใด ก็จะต้องไม่เดินอยู่บนภูเหล็กไฟ ในความมืด เมื่อช่วงค่ำทีมข่าวได้ทดสอบใช้ไฟส่องกบของชาวบ้าน บริเวณยอดไม้ ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับต้นไม้ บนเขาภูเหล็กไฟ โดยสังเกตว่าหากใช้ไฟฉายที่ปรับระดับไม่ได้ จะสามารถเห็นแสงไฟบนยอดไม้ หรือใบไม้ชัดเจน ยิ่งอยู่ในที่มืดก็จะยิ่งเห็นเด่นชัด หรือแม้แต่ใช้ไฟส่องกบสาดไปมาบริเวณโคนต้นไม้ ก็ยังมีแสงสว่างสะท้อนขึ้นไปที่ยอดต้นไม้ด้านบน แต่ถ้าหากเป็นไปตามข้อสันนิษฐานที่นายม็อกบอกว่า มีการส่องไฟลงบนพื้น แล้วเดินตามทาง ทีมข่าวจึงได้ทดสอบสามระดับ ซึ่งถ้าหากปรับระดับแรงสุด บนพื้นจะเห็นสว่าง จนสะท้อนไปที่ยอดไม้ด้านบนทะลุผ่านมองเห็นได้ แต่หากปรับระดับกลาง บนพื้นยังคงมองเห็นทางได้ปกติ และแสงสว่างจะสะท้อนไปที่ใบไม้เล็กน้อย แต่ไม่ทะลุผ่านใบไม้ และหากปรับระดับความสว่างน้อยสุด จะมองเห็นพื้น ในลักษณะเห็นในวงแคบ ที่พอจะเดินเห็นอุปสรรคบนพื้นได้ แต่แสงไฟจะไม่สะท้อนไปที่ยอดไม้ ไม่ทะลุผ่านใบไม้ ล่าสุดมีเฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ โดยตั้งเป็นสมมติฐานรูปแบบที่หนึ่งถึงสาม โดยได้มีการบอกว่า สมมติฐานรูปแบบที่หนึ่งถึงสาม ถ้า เอ บี แอบขึ้นเขาลำพังโดยไม่มีชาวบ้านรู้เห็นจริง มันจะต่อยอดเรื่องอื่นๆที่คนสงสัยทันที รวมถึงเรื่องที่เคยมีเพจแชร์ว่า เอ เป็นหนี้เจ็ดแสนเรื่องเทาๆ กับคำพูดของตาตอนเมา หนึ่ง ญาติพ่อแม่ไม่ได้ทำน้อง สอง เกี่ยวกับการยาเสพติดแค้นไสยศาสตร์ หากเป็นเช่นนั้นตามหาใกล้จุดพบศพ แต่อ้างไฟแบตหมดจึงกลับ ช่วงดึกวันที่สิบเอ็ด ขึ้นเขาลำพัง หลังชาวบ้านกลับ ลงมาเช้าเก้าโมงเช้าวันที่สิบสอง ร้องไห้ ลูกสาวกับน้าโพสต์ตามหาน้อง ระบุสีเสื้อ กางเกง เรียบเรียงลำดับเวลา วันที่สิบสองเป็นฉากเป็นตอน ไม่ขึ้นเขาอีกเลย น้าเขยพบศพคนแรกแต่ไม่ถูกพูดถึง ศพถูกตัดผม เชื่อมโยงวันที่สิบเอ็ด ตอนน้องหาย เอ บี ออกจากบ้านกี่โมง และรู้ว่าน้องหายกี่โมง และรู้ว่าใครลักพาตัวไป เอเคยพูดว่า มันเอาลูกกูไปจริงๆ เช้าวันที่สิบเอ็ด มีชาวบ้านเห็นไอ้โม่งสองคน ขี่รถพาเด็กไป ค่ำสิบเอ็ด มีสายโทรมาข่มขู่ แต่แม่บอกไม่มี ให้พี่สาวโกหกว่า หลับไม่รู้ไม่เห็น กลัวลูกไม่ปลอดภัย สิบเอ็ดโมงวันที่สิบเอ็ด น้าเขยขับรถออกไปจนเย็น อ้างหาหมอธรรม เป็นคนเดียวที่ขับรถออกไป เวลาต่อจากน้าชายตอนเช้า การเปิดรับบริจาคที่ไม่เปิดเผยตัวเลขทั้งนั้น บัญชีเข้าออกของหน่วยเงินต่างๆ จริงๆตำรวจสืบได้ หากเรื่องที่ตาพูดเป็นความจริง ถ้าเป็นทำนองนี้จะเข้าทางในรูปแบบที่สอง ที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเป็นคนทำ แต่ครอบครัวรู้และกลัว คือคนร้ายคือคนที่มีอิทธิพลในเรื่องเทาๆ มีการติดหนี้ ข่มขู่ ลักพาตัว และฆ่าปิดปาก เพราะเรื่องดันบานปลายออกสื่อ และกังวลสวัสดิภาพของตนและครอบครัว จึงช่วยปิดบัง และตกลงกันให้หาแพะ โบยให้เรื่องจบ ปกป้องลูกคนที่เหลือและครอบครัว หาเงินใช้หนี้คนร้าย ปิดบังตำรวจช่วยคนร้าย เพราะกลัวข่มขู่ คนร้ายอาจสะกดวิญญาณเด็ก ถ้าเป็นกรณีนี้ตอนนี้มีเงินแต่ไม่มีลูก มีมีดปักหลัง ศัตรูก็ยังอยู่ พูดเมื่อไหร่ก็เสี่ยง หาความสุขไม่ได้ น่าเห็นใจ แต่ด้านพฤติกรรมต้องดูเสียใจ บวกกังวลมากกว่านี้ หากตาพูดไม่จริง หรือพูดโดยไม่รู้ แต่หากดูไม่เสียใจ ปรับตัวไปต่อได้ ส่วนมากจะเกิดจากการพลั้งมือ ลงมือทำเอง ตอนแรกจะรู้สึกผิดจนไม่กล้ามองศพ แล้ววางแผนอำพรางคดีทุกวิถีทาง ไม่ให้สาวถึงตัวตน คงไม่อำพรางเพื่อปกป้องคนร้าย ที่มาขู่เต็มที่แน่นอน เพราะลึกๆก็หวังให้พวกนั้นโดนจับ นี่คือการสงสัยรูปแบบที่หนึ่ง สับเปลี่ยนกางเกง เอาเสื้อไปเผา ตอนค้นหาไปไม่ถึงจุดซ่อนศพ ชี้นำทางอื่น ประชุมครอบครัวบ่อยๆ เพื่อพูดให้ตรงกัน หาพรรคพวกมาเป็นพยานช่วย รีบหาแพะให้สังคมโจมตี ทำวิธีสะกดวิญญาณ หรือเลี้ยงเป็นกุมาร อาจทำเพราะพลั้งเผลอ และต้องทำอำพราง ความจำเป็นแบบแม่ปุ๊กชัดเจนกว่า เพราะเลี้ยงไข้ ถ่ายรูปเรี่ยไรตลอดเวลา เป็นระยะหนึ่ง ก่อนเด็กทนไม่ไหวเอง อันนี้ยังไม่ชัดเจน เรื่องทำเพราะจำเป็น รูปแบบที่สาม คนนอกที่โกรธแค้น หมั่นไส้ อิจฉา ถ้าเป็นเคสนี้ ครอบครัวจะไล่บี้ทุกทาง จะพูดความจริงที่รู้ทุกอย่าง ไม่ปิดบัง ถามทีไรจะตอบเหมือนเดิม ไม่มีวางแผน มีแต่ความต้องการจะล้างแค้น และมักจะพลาดทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้บ้าง คดีมักไม่ค่อยยืดยื้อ หนึ่ง คนใกล้ตัวร้ายที่สุด สอง คนร้ายคือคนอื่นที่มีอิทธิพล สาม คนขี้อิจฉาที่แค้นสุดใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน วิเคราะห์ และรับฟังข้อมูลจากสื่อทั้งสิ้น ไม่มีเจตนาวิเคราะห์เพื่อชี้นำใส่ร้าย ด่าทอใคร แค่ร่วมกันค้นหาความจริง และความยุติธรรมให้เด็กคนหนึ่ง คนรู้เห็นแต่ไม่พูด ไม่ช่วย แย่ยิ่งกว่าคนลงมือเสียอีก ตลก ร้ายถ้าพูดแก้ตัว แต่เรื่องโกหก แต่เรื่องที่คนนินทากลับเป็นเรื่องจริง